ครับบทนี้ครับเราจะมาเริ่มต้นด้วยการปรับพื้นฐานของพวกเราเองก่อนครับเรื่องของการใช้ Facebook นะครับในเบื้องต้นเลยครับว่าคุณต้องเข้าใจต้องรู้เรื่องอะไรบ้างสำหรับคนมือใหม่นะครับถ้าใครที่พอทำ Facebook ส่วนตัว Facebook Fanpage มาสักระยะหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยอาจจะข้ามบทนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดอยากจะได้มุมมองหรือความเข้าใจบางอย่างที่คือไม่ชัวร์ว่าตัวเองรู้ครบจริงๆหรือเปล่าก็ใช้เวลาสักครู่นึงครับดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเลยก็ดีนะฮะอ่ะถ้างั้นมาเริ่มต้นในในบทแรกๆของเราเลยแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องแรกครับ เรื่องแรกที่เราจะพูดกันถึงก็คือเรื่องของการปรับพื้นฐาน Facebook นะครับสำหรับทุกคนนะฮะที่เป็นผู้เริ่มต้นนะครับให้พร้อมที่จะเดินต่อได้นะครับบทนี้จะพูดถึงอะไรบ้างครับพร้อมแล้วมาดูกันเลยครับ โอเคบทนี้ครับก็คงไม่พ้นเรื่อง Facebook แล้วครับเอาดับอันดับแรกก่อนเลยครับผมอยากให้พวกเราทำความเข้าใจเรื่องของการใช้บัญชีบน Facebook นะฮะเพื่อที่ทำการตลาดหรือการสื่อสารนะฮะกับกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่เราอยากจะได้มาซึ่งยอดขายมันมี มันมีบัญชีรูปแบบไหนบ้างที่เป็นพื้นฐานเบื้องต้นที่เราสามารถที่จะใช้ในการสื่อสารการตลาดได้บ้างนะครับผมตัวอย่างอันดับแรกก่อนเลยนะครับอันดับแรกครับบัญชีบุคคลครับ Personal Facebook Account นะฮะซึ่งเป็นบัญชีบุคคลที่ผมคิดว่าหลายคนน่าจะต้องมีแล้วนะครับมาเรียนคอร์สนี้ได้นะฮะเพราะว่าคอร์สนี้เองจริงก็ขายผ่าน Facebook เหมือนกันนะฮะอย่างน้อยคุณต้องมีสิ่งนี้ก่อนถึงจะมาเรียนคอร์สนี้ได้ซึ่งไอ้ระดับระดับเนี้ยผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่ห่วงมากกว่าก็คือว่ามีการนำไปเอา Facebook ส่วนตัวเนี่ยไปใช้ในมุมของวัตถุประสงค์ที่อาจจะไม่ตรงเท่าไหร่นะกับความเหมาะสมกับการใช้งานจริงๆซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในลำดับต่อไปนะครับนั่นคืออันดับแรกนะครับ Facebook ส่วนตัวหรือ Facebook บุคคลที่พวกเราใช้กันอยู่เป็นประจำในการจะคุยกับเพื่อนพี่น้องญาตินะครับหรือคนรักหรือใครก็ตามในการที่จะนำเสนอตัวเองออกมาโดยใช้ Account Facebook ส่วนบุคคล อันที่สองครับคือ Facebook Fan Page ครับหน้าตาสัญลักษณ์โลโก้ประมาณนี้นะครับผมอยากให้เห็นโลโก้ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะต้องคุ้นเคยกับโลโก้นี้ในอนาคตแน่ๆนะครับบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่านี่คือโลโก้ของแฟนเพจถ้าเห็นธงส้มๆเหลืองๆแบบนี้นะครับอันนี้นะครับมั่นใจเลยครับว่าคือ Facebook Fan Page นะครับโอเค Facebook Fan Page ครับเป็นบัญชีอีก step หนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งในการใช้บน Facebook ครับก็พัฒนาต่อยอดมาจาก Facebook ส่วนตัวนั่นแหละนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับว่าแฟนเพจกับ Facebook ส่วนตัวมันแตกต่างกันยังไงและเมื่อไหร่ต้องใช้ตอนไหนบ้างนะครับบางครั้งใช้แฟนเพจบางครั้งใช้ Facebook ส่วนตัวแบบไหนดีกว่ากันยังไงบ้างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง อันถัดมาครับคือ Facebook อีกรูปแบบนึงครับที่หลายคนอาจจะฮะ Facebook แบบนี้เนี่ยสามารถที่จะทำการค้าขายบนโลกออนไลน์ได้เหรอได้ครับ Facebook กลุ่มครับเป็นอีกอันหนึ่งที่ผมไม่อยากให้คุณมองข้ามครับ วันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนเองก็คงจะอยู่ในกลุ่มหลายๆกลุ่มอยู่แล้วนะครับซึ่งกลุ่มเองก็มีหลายประเภทนะครับหลายระดับหลายเลเวลนะครับแล้วคุณเองก็มีสิทธิ์ที่จะสร้างกลุ่มแบบนั้นได้ถ้าคุณจะเห็นเป็น community หรือชุมชนของกลุ่มบางกลุ่มเนี่ยมีการพูดคุยกันเยอะมากนะครับรวมถึงสามารถที่จะขายของในกลุ่มนั้นเป็นล่ำเป็นสันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้แต่ละคนที่เป็นสมาชิกภายในกลุ่มหรือเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของกลุ่มอันนี้ก็แล้วแต่การวางนโยบายการสร้างกลุ่มขึ้นมาซึ่ง Facebook กลุ่มเนี่ยเป็นอีกหนึ่ง Account รูปแบบบัญชีแบบหนึ่งนะครับที่ Facebook ออกแบบมาให้พวกเราได้ใช้กันนะครับส่วนจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวบทต่อไปผมจะพูดถึงเรื่องนี้ให้ฟังอีกทีหนึ่ง โอเค ขอบทนี้ก่อนเลยครับบทแรกนะครับบทของ Facebook บุคคลนะครับ พูดเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับก่อนจะข้ามบทถัดไปนะครับ Facebook บุคคลเป็นยังไงครับพวกเรา ผมคงไม่ต้องพูดเยอะนะแต่ว่าให้เห็นภาพนิดนึงแล้วกันเนาะนะฮะ โอเค Facebook บุคคลครับอันนี้คือ Facebook ส่วนตัวผมเองนะครับก็ คุณสามารถที่จะมีรูปโปรไฟล์มี cover นะครับตามที่คุณมีตอนนี้แหละนะครับง่ายๆเลยนะฮะความแตกต่างของ Facebook บุคคลที่เห็นชัดๆเมื่อเทียบกับเพจเป็นธุรกิจนะครับก็คือ Facebook บุคคลเนี่ยจะเน้นการการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับโดยการที่แต่ละคนเนี่ยให้แต่ละคนเนี่ยมาทำการเพิ่มเพื่อนเพื่อคุยและสื่อสารกันนะฮะซึ่ง Facebook บุคคลเนี่ยก็มีข้อดีของมันอยู่ในหลายข้อด้วยกันนะครับ โอเค คือถ้ากรณีเราเอา Facebook บุคคลเนี่ยไปเปิดร้านนะครับร้านค้าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Facebook บุคคลเนี่ยจะช่วยทำให้เราสามารถที่จะขายของได้โดยเฉพาะในช่วงที่เริ่มเปิดร้านค้าใหม่ๆนะครับอันดับแรกเลยคือทำให้เพื่อนเห็น สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็คือว่าถ้าเราเคยได้ยินคำว่า Facebook Algorithm นะครับจำได้ไหมครับว่ามีคนเคยพูดว่าเนี่ยเวลาโพสต์อะไรไปเนี่ยไม่ใช่ทุกคนนะที่จะเห็นเนื้อหาของเราจะมีแค่บางส่วนเท่านั้นซึ่งกรณีใช้แฟนเพจเนี่ยนะครับอัตราการเห็นเนื้อหาเนี่ยจะต่ำมากๆนะฮะจะต่ำเลี่ยติดดินมากๆเลยซึ่งตัวเลขเท่าที่เขาเคยพูดกันมานะฮะเท่าที่เทียบกันมาเนี่ยบางทีอาจจะต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำความหมายคืออะไรครับถ้ามีคนติดตามแฟนเพจอยู่ หนึ่งหมื่น คน อาจจะมีคนเห็นแค่เพียงไม่ถึง หนึ่งร้อย คนก็ได้นี่หรอไหมฮะนั่นนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่าความแตกต่างอย่างนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Facebook ส่วนบุคคลถ้าคุณเอา Facebook ส่วนบุคคลเนี่ยมาทำการโพสต์เนื้อหาต่างๆออกไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเพื่อนโดยส่วนใหญ่จะเห็นเนื้อหาของคุณครับต้องบอกเลยนะว่าเยอะที่สุดแล้วในบรรดาการโพสต์ในรูปแบบ Account ต่างๆถ้าเทียบกับบัญชีที่เป็นเพจนะครับ Facebook บุคคลครับสร้างให้เกิดการมองเห็นหรือเข้าถึงของเนื้อหานะครับให้กับคนที่ติดตามคนที่เป็นเพื่อนคุณอยู่เนี่ยได้ค่อนข้างมากก็คือโพสต์แล้วเนี่ยเพื่อนโดยส่วนใหญ่จะเห็นเพราะนั้นมันจึงค่อนข้างจะเจ๋งตรงที่ คือคนเห็นเนื้อหาก็ทำให้เกิดอาจจะมีโอกาสในการที่จะได้มาซึ่งยอดขายหรือการขายสินค้าได้ถ้าเกิดคุณเอาเอาเนื้อหาที่เป็นลักษณะของการขายของเนี่ยไปโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวแบบนี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับเอ่อ Facebook บุคคลเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะกดติดตามได้ถ้าหากว่าจำนวนของสมาชิกหรือคนที่เป็นเพื่อนเนี่ยฮะมันเต็มแล้วหรือไม่ต้องรอให้เต็มก็สามารถที่จะเพิ่มฟีเจอร์ในการทำให้คนมากดติดตามได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งการติดตามเนี่ยก็จะติดติดตามได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนี่คือสิ่งที่เท่าที่เห็นในมุมมองของความโดดเด่นของ Facebook ส่วนบุคคลโดยเฉพาะข้อแรกครับค่อนข้างเด่นพอสมควรเลยทีเดียว โอเคทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาเปิดร้านด้วย Facebook ส่วนบุคคลจริงๆนะครับตามที่ทราบครับข้อโดดเด่นของมันนะฮะมีอยู่แล้วนะครับ สองสาม ข้อคืออันแรกคือโพสต์แล้วเพื่อนเห็นนะครับอันที่สองคือกดติดตามเพิ่มได้ถ้าเกิดว่าเพื่อนเต็มหรือไม่เต็มก็เพิ่มได้ตามที่ผมบอกไปแล้วทีนี้มาดูอีกมุมหนึ่งครับมุมในจุดด้อยของมันครับถ้าเกิดว่าเราใช้ Facebook ส่วนบุคคลในการมาทำการสร้างร้านค้าเพื่อที่จะขายสินค้าอะไรคือจุดด้อยของมันบ้างมาดูกันครับ ข้อด้อยนะครับของ Facebook ส่วนบุคคลนะครับอันดับแรกเลยคือนะฮะจำกัดเพื่อนนะครับเพิ่มได้ไม่ไม่เกิน ห้าพัน คนเท่านั้นคุณอาจจะต้องลบเพื่อนบางคนทิ้งนะครับเพื่อที่จะทำให้คุณได้เป็นเพื่อนของคนคนนั้นนะฮะการเพื่อนดียังไงครับดีตรงที่ว่าอัตราการเข้าถึงหรือมองเห็นของคนที่ติดตามเราเป็นเพื่อนกันเนี่ยจะมีอัตราค่อนข้างสูงกว่านะฮะโดยการติดตามแบบปกตินะครับเพราะฉะนั้นการเป็นเพื่อนเนี่ยจึงทำให้เขาเนี่ยจะเห็นเนื้อหาของเราได้มากกว่าการวิธีการติดตามแบบอื่นหรือวิธีการติดตามกับเพจด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งแน่นอนครับพอข้อจำกัดมันอยู่เท่านี้ทำให้ฐานลูกค้าของเราที่ ห้าพัน คนเนี่ยดูจริงๆสำหรับบางธุรกิจอาจจะดูเยอะนะครับแต่จริงๆแล้ว ห้าพัน คนเนี่ยถือว่าน้อยมากในเชิงการทำธุรกิจที่เป็นจริงเป็นจังในเชิงการใช้ Facebook ทำการตลาดนะครับ ถัดมาครับ Facebook ส่วนบุคคลครับโฆษณาไม่ได้ไม่สามารถที่จะทำการโฆษณาออกไปได้นะครับเราสามารถที่จะโพสต์แบบออร์แกนิกล้วนๆอย่างเดียวเลยครับออร์แกนิกก็คือการโพสต์แบบให้คนเห็นธรรมชาตินะฮะไม่สามารถที่จะสามารถที่ทำให้คนเข้าถึงแบบการใช้โฆษณาเพื่อกระจายเนื้อหาออกไปให้คนที่ควรจะเป็นลูกค้าของคุณด้วยนะครับซึ่งข้อนี้ครับทำไม่ได้ นอกจากนั้นแล้วนะครับเรื่องของการวัดผลค่า เค พี ไอ ต่างๆเนี่ยยังสามารถทำได้ ทำได้แต่น้อยมากนะครับตัวแปรที่คุณได้เห็นเนี่ยนะครับเต็มที่ก็คือเห็นแค่วิวเห็นแค่คนจำนวนจำนวนคนไลค์นะฮะจำนวนคนคอมเมนต์เท่านั้นเองครับว่าใครมาไลค์คอมเมนต์ในแต่ละครั้งบ้างนะฮะหรือยอดวิววิดีโอเท่านั้นเองนะครับแต่เนื้อหาลึกๆเชิงลึกลงไปอีกเนี่ยซึ่งมีอีกเป็นร้อยเรื่องนะครับที่จำเป็นต่อการทำการตลาดสื่อสารตลาดเนี่ยนะครับ Facebook ส่วนตัวไม่สามารถที่จะแสดงผลตัวเลขใดๆได้เลยเพราะฉะนั้นมุมมองของนักตลาดแล้วเมื่อไม่สามารถวัดค่าได้มันก็เลยควบคุมได้ยาก เพราะฉะนั้นแล้วครับข้อมูลหรือ Data ยังเป็นสิ่งสำคัญอีกมากๆในยุคนี้ครับเมื่อไม่สามารถวัดค่าอะไรได้เลยนะฮะแสดงค่าอะไรได้เลยมันก็เลยไม่สามารถเก็บค่า Data อะไรได้เลยพอเก็บค่า Data อะไรไม่ได้เลยทำให้การวิเคราะห์ในเชิงการทำการตลาดเนี่ยมันไม่สามารถทำได้นะครับมันไม่ต่างอะไรกับการมี Facebook ส่วนส่วนการการ Facebook ส่วนตัวเนี่ยไม่ต่างอะไรกับการที่เราถือสินค้านะครับไปขายในที่ทำงาน นะฮะใครเจอเจอใครซึ่งคุณคุณมีโอกาสเจอคนในที่ทำงานบ่อยคุณมีโอกาสเจอคนในห้องเรียนบ่อยๆซึ่งเป็นเพื่อนที่รู้จักกันอยู่แล้วถูกป่ะนะครับมันก็เหมือนกับถูกบังคับเป็นเพื่อนโดยอัตโนมัตินะครับบน Facebook นะครับพอคุณเดินไปที่ห้องเรียนคุณเดินไปที่สำนักงานคุณคุณเสนอขายซึ่งเพื่อนหลายคนอ้าวแค่ขายเหรอก็ซื้อเนี่ยไหมฮะเพื่อนหลายคนแบบเฮ้ยแกขายเหรอบางคนอาจจะแบบรู้สึกอืมมาขายบ่อยจังเลยขายทุกวันเลยไม่ทำงานทำการบ้างหรือไงนะฮะไม่คุยเรื่องอื่นไม่กินข้าวกับฉันบ้างหรือไงจะขายของอย่างเดียวเลยใช่ไหมนะฮะมันจะมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นซึ่งทำให้นอกจากเรื่อง Data เนี่ยไม่สามารถเก็บได้แบบนี้แล้วเนี่ยนะครับเรื่องที่อาจเกิดขึ้นอีกข้อหนึ่งก็คือว่ามันอาจจะสร้างความรำคาญให้กับเพื่อนนะฮะที่ติดตามคุณอยู่หรือเป็นเพื่อนคุณอยู่ก็ได้เพราะเขาเป็นเพื่อนคุณเนี่ย Facebook ตามเข้ามาตามกันมาเนี่ยอาจจะไม่ต้องการมาซื้อของกับคุณก็ได้ครับแรกๆอาจจะซื้อก็ได้ครับเพราะโอเคเพื่อนขายแต่พอทุกวันเข้านานมันเข้าคุณจะเห็นเลยครับว่าการโพสต์แต่ละครั้งคุณออกไปเนี่ยอาจจะมีปัญหาบางอย่างตามมาก็ได้โดยเฉพาะการที่เพื่อนอาจจะไม่สนใจคุณอีกเลยนะฮะแล้วก็อาจจะเกิดการ unfriend ในอนาคตก็ได้นะครับนี่คือข้อเด่นและข้อด้อยของการใช้ Facebook ส่วนตัวในการทำการตลาดในการขายของซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะฮะข้อด้อยค่อนข้างเยอะพอสมควรถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ใช้ เครื่องมืออื่นๆนะครับแทนการใช้ Facebook ส่วนตัวในการขายของบน Facebook นะครับ